สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเสียงเซตตู้คอลัมน์นะครับ ให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้เราใช้อยู่ สองใบนะครับ ซึ่ง ขยายเราจะใช้เป็นตัวแอมป์บลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี แล้วก็เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับ เดี๋ยวผมจะเดินให้ฟังนะครับ โอเคครับ
สิบ่มีมื้อลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยหากัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บหลาย หากันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่ง่าย มือที่เจ้าทิ่มไปหูบ่หัวใจมันทรมาน แต่ก็ขอบคุณเด้อเรื่องราวที่พากันผ่านสิเก็บไว้นานแสนนานอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ โอ้ดูแลตัวเองดีๆเด้อไปอยู่นำเขา โอ้คิดฮอดเจ้าแต่กะคงเฮ็ดอีหยังบ่ได้น้องบ่เครียดบ่คมยังคงเป็นห่วงสุดหัวใจคันทางอ้ายเลือกสิไปมีความสุขหลายน้องยินดี บ่ต้องกังวล แค่คนมันยังคิดฮอดบ่ต้องเป็นห่วงยังอยู่หมองเก่าตลอดอยากกลับมากอดยามใดก็ได้ สิบ่มีมื้อลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยหากัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บหลายความทรงจำขอบคุณเด้อมันช่างมากมาย
โอเคนะครับผม